เอาละครับ ตอนนี้อยู่เมืองแฟรี่ ร้านพายที่เขาบอกว่าดังที่สุดในเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะครับ วันนี้ต้องมาลิ้มลองนะครับ ไม่กินกับปากไม่รู้กับหูนี่อย่าไปเชื่อนะครับนี่มาแล้วครับถึงที่ถึงถิ่นนะครับนะตามผมมาข้างในครับวันนี้ นะครับ บรรยากาศข้างในครับโอ้โห คนเยอะ สมคำล่ำลือครับลูกค้าเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวไปเลือกกันครับเขาบอกว่าแซลมอนพายกับ lamb pie ครับอร่อย นี่ครับเป็นในตู้เขานะครับ โอ้โหขนมนมเนยส่วนพายอยู่ฝั่งนี้ครับคนเยอะครับถ่ายยากหน่อย น่ากินนะครับมานิวซีแลนด์ต้องมาชิมนะครับ สุดของแจ้
ที่เงาอย่าง
พื้นเท้าลงพื้นเท้าครับ ครับนี่เป็น outlet ข้างนอกนะครับนี่มานั่งแถวนี้ได้นะครับข้างในก็มี อ่ะสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับแซลมอน lamb mint ของเด็ดทั้งนั้นเดี๋ยวมาชิมกันครับ แซ่บมาแซ่บนะครับอันนี้เป็นแซลมอนนะครับ ป๊าด หอมๆอยากให้ได้กินในกล้องครับ
ไหลออกมา
อันนี้เป็น lamb ครับ ป๊าดกลิ่นเตะจมูก
ปาด
เหมาะขนาดเอาครับชิ้นแรกครับ แซลมอนครับ นี่นะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์นี่ เดี๋ยวชิมสดๆแล้ว สมคำล่ำลือครับ อร่อยจริง ผมไม่ค่อยอะไรกับอาหารฝรั่งครับอร่อยอร่อยยอด ชิ้นที่สองครับ เนื้อครับเลย lamb ไม่ใช่เนื้อ lamb เนื้อแกะครับมาชิมก่อน อร่อยแป้งครับ อร่อยเนื้อที่เขาใส่ลงไป
ถ้าร้านเปิดถ้าอ้ายมานะ
รสชาติดีมาก ถือว่าเอเชียกินได้ฝรั่งกินโอเคฝรั่งเขายิ่งชอบเลยเป็นอาหารบ้านเขาแต่คนบ้านเราอย่างคนไทยอย่างเงี้ย
ว่าเขา
ผมว่ากินได้เลยครับอร่อย หอมๆเลยครับ
special เนาะ
คือไม่มีกลิ่นครับ lamb หอมเลย
อันนี้มันจะค่อยหอมอันนี้มันมีต่างห้างไง พอดีเปิ้นทำร้านเบเกอรี่
มาครับ
พูดสะพายเอออยู่ว่า
ใครมาที่ผ่านเมืองแฟรี่นะครับอย่าลืมนี่อร่อยจริง ของแท้ครับสมคำล่ำลือคนโคตรเยอะคิวเยอะ
อันนี้มันมีถั่วไง
ครับ
ถั่วมันจะต้อง